สวัสดีครับพบกับผมสุขเดินทางครับ อยู่ที่หน้าสถานีรถไฟนาม่วง รถไฟกำลังมาพอดีครับ เดี๋ยวไว้เลยว่ารถขบวนไหนครับ นี่ครับตรงกลาง ตรงนี้อำเภอนาม่อมนะครับนี่เป็นลานตรงนี้น่าจะเป็นตลาดนัด แต่วันนี้ไม่มี เดี๋ยวมาแลกขบวนรถไฟกันว่า รถขบวนในก้าวสถานีนาม่วง อำเภอนาม่อมก็อยู่ติดกับหาดใหญ่ครับ เขตติดกันเลย นี่ครับตรงนี้เป็นลานฟางเลย รถมาแล้วครับแลกขบวนไหนกัน นี่ครับ สวยก็ลกสุราษฎร์ครับผม นี่ ขบวนนี้มาจาก โกลกครับไปสุราษฎร์ ก้าวหลังซ่องน่าจะเรียกกับอีกกระบวนหนึ่งนะ นี่กับอีกกระบวนหนึ่งมาแล้ว เรียกว่าเป็นกระบวนอะไร นี่กับ สวยโกลกสุราษฎร์ พอดีมืดพ้นกับแสงไม่มีมันก็เลย ภาพไม่ค่อยจัด นครศรียะลา เลกับนครศรียะลาที่ สถานีนาม่วงครับผม พอฝั่งนี้ก็ลงใต้ครับ ลงไปโกลกครับนี่ขบวนนูออกแล้ว ผมมาถึงรถไฟก้าวท่านี่พอดีเลยโชคดีที่ได้มาใต้ ขบวนนี้ออกแล้วครับ เดี๋ยวท่านี้ก็ต่อไปก็เป็นชุมทางหาดใหญ่ครับ ฝั่งนี้ก็ไปชุมทางหาดใหญ่ครับ มีบรรยากาศที่ สถานีรถไฟนาม่วง อำเภอนาม่อมครับ ผมไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่าผมขี่รถผ่านมา ก็เลย มาใต้บรรยากาศได้เลยโชคดีรถไฟเข้ามาพอดี ก็เลยได้ใต้รถไฟ นี่ก็เป็นป้าย นาม่วง ขวามือครับ ไปวัดควนมีดครับซ้ายมือก็ไป ชุมทางหาดใหญ่ วันนี้คือฝนตกแต่หัวเช้ามันก็เลย ภาพอาจจะมืดไม่ค่อยมีแสง ตัวอาคาร สถานีนาม่วงครับก็จะเป็นแบบเดิมอยู่เลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ ลงไปโกลกครับลงไป3จังหวัด บรรยากาศ ฝั่งนู้นก็น่าจะมีตลาดนัดแต่ไม่รู้ว่าวันไหน นี่ครับตัวสถานีนาม่วงครับ บนยอดเขานู่นก็มี หมอกครับเพราะว่า ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับไม่รู้เห็นไหมนะเดี๋ยวผมซูมให้เลย มี หมอกเล็กน้อยนี่ครับ นาม่วง นี่ครับไม่รู้เห็นไหมบนยอดเขามีหมอกครับ เดี๋ยวฝนตกนะครับมีหมอกให้เห็นเล็กน้อย ตรงนี้มีสำนักงาน จัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินมุดลักต้านดาวเทียมครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ นี่ก็มีตัวอักษร ตบลูผมก็ไม่ทราบว่าคืออะไร เป็นมุดรถไฟครับอยู่ กลางป่าย ครับมอง ย้อนกลับไปทางตัวตาต้านี่ ฝั่งนู้นก็เป็น เขานะครับก็เรียกเปิ่นจงไม้ผมไม่แน่ใจตรงนั้น ครับนี่ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมสุขเดินทางครับมาเก็บบรรยากาศ ที่สถานีรถไฟนาม่วงครับอำเภอนาม่อม อยู่ติดกับหาดใหญ่ครับบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้แดดไม่ค่อยออกแล้วก็ ท้องฟ้าครึมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ